สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสใหม่ๆมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับหมอฮักก็ต้องบอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่าเป็นการพยากรณ์ดวง ในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะมีความผิดพลาด ไปจากชีวิตของท่านนะครับก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ดูอย่างมีสติหรือว่าจะดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อสร้างกำลังใจก็เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสิ่งที่เป็นข้อแนะนำที่ดีไปปรับใช้กับชีวิตของท่านแต่ละคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรัก อุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้บรรยากาศใหม่ๆปรากฏขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆนะครับหรือว่าท่านที่เคยผ่านอุปสรรคเจอปัญหามาก่อนหน้านี้ ก็เริ่มมีแนวทางที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีขึ้น รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะมีอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสตาร์นะครับสตาร์คือการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่เคยเจอปัญหาเจอเรื่องยุ่งยากในการงานการเงินหรือว่าเรื่องของการดำเนินชีวิตวันนี้ก็จะเริ่มคลี่คลายปัญหาได้การงานจะดีขึ้นนะครับมีงานเข้ามาเริ่มต้นงานใหม่แก้ไขปัญหาของการงานได้ดีขึ้นนะครับโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามานะครับ โอกาสการเงินก็จะดีตามมาด้วยนะครับใครที่มีปัญหาการเงินไม่ค่อยดีฝืดเคืองมีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเงินวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของการเริ่มต้นคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีเงินไหลเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับความรักก็เริ่มเข้าใจซึ่งกันและกัน หรือว่าท่านที่รอความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับจะได้พบคนดีๆหรือไม่ก็แก้ปัญหาความรักได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น อัศวินเหรียญนะครับเรื่องเงินที่รอนะครับใครบางคนก็กำลังรอเงินสักก้อนนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับโอกาสของท่านเริ่มดีขึ้นจะได้รับเงินก้อนที่รอนะครับมาช้าก็ยังดีดีกว่าไม่มานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นหนึ่งไม้เท้าเริ่มต้นใหม่ได้ดีนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นสร้างอาชีพการงานรองานได้งานทำโอกาสดีๆก็จะตามมาด้วยนะครับหรือว่าเริ่มเกี่ยวกับรายรับรายได้มีเงินมีการลงทุนใหม่ๆมีความรักที่ดีขึ้นคือใครที่มีความคิดที่เป็นบวกนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้มองหาจุดเปลี่ยนจุดของการเริ่มต้นได้ดีขึ้นชีวิตก็จะเดินหน้าต่อไปได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อคิดหรือว่าโชคลาภสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศดีชีวิตดีขึ้นสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นโชคลาภลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้สร้างความอบอุ่นมีความพอใจมีความสุขสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาและก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีขึ้นเริ่มต้นงานเริ่มต้นมีเงินเริ่มต้นมีความรักเริ่มต้นการดำเนินชีวิตใหม่ๆผ่านอุปสรรคได้ นะครับก็เป็นจุดเด่นจุดที่น่าสำคัญรวมทั้งบรรยากาศใหม่ๆความมีโชคความที่จะได้รับสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้การงานเป็นจุดเด่น จุดของความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจมั่นคงขึ้นไม่ว่าท่านทำงานหน้าที่อะไรบทบาทเป็นอย่างไรคือความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมก็จะชัดเจนขึ้นตามหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง มีอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเด็กถือดาบนะครับพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีลูกน้องมีบริวารนะครับท่านมีหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลคนที่ท่านต้องรับผิดชอบอาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างต้องสะสางต้องแก้ไขก็จะเป็นหนึ่งในบทบาทหน้าที่ของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือไม่ท่านก็จะมีเป้าหมายในการที่จะมุ่งไปข้างหน้าลงมือทำนะครับอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอยู่บ้างแต่ว่าพอตั้งหลักได้จิตใจมั่นคงท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นหนึ่งถ้วยนะครับบรรยากาศอารมณ์จิตใจนะครับวันนี้ภาพรวมแล้วยังมีบรรยากาศดีๆนะครับมีการติดต่อการเจรจาการสื่อสารการพบปะซึ่งกันและการสร้างงานสร้างอาชีพเข้าใจได้ดีเดินหน้าต่อไปมีความสำเร็จนะคือบรรยากาศของโลกที่ดีขึ้นสดใสขึ้นสวยงามขึ้นนะครับในแนวทางที่ควรจะเป็นสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับนี่คือการงานที่จะเด่นขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เป็นผู้บริหารเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าก็มีโอกาสที่จะสร้างงานยกระดับตามความรู้ความสามารถแล้วก็จะเกิดความมั่นคงได้ดีคนค้าขายคนทำงานส่วนตัวนะครับอันนี้ก็มีจุดเด่นมีจุดแข็งมีจุดของความสำเร็จที่ดีขึ้นการติดต่อขอความช่วยเหลือหรือว่าการที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะดีขึ้นนะครับจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับพี่น้องที่เกิดในวัน จันทร์นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับโอกาสก็คือเกี่ยวกับลูกหลานบริวารลูกน้องพนักงานนะครับสร้างงานสร้างอาชีพช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันก็จะนำสิ่งดีๆมีความภาคภูมิใจมีความสำเร็จในวิชาชีพในบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงมีจุดเด่นคือการงานจะประสบความสำเร็จที่ดีไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ผู้บริหารลูกน้องพนักงานต่างมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าภาพรวมแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับจิตใจอารมณ์ความสุขความสมหวังเกิดขึ้นความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบรรยากาศชีวิตจะดีขึ้นนะครับหน้าที่เด่นชัดมีความภาคภูมิใจมีความสุขนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน จันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน อังคารนะครับวันนี้การงานเด่นยังเยอะนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์คนที่มีงานที่1งานที่มีทำอยู่แล้วก็อาจจะมีงานเสริมเข้ามาด้วยความรักเข้าใจซึ่งกันและกันและโอกาสที่ดีๆเรื่องโชคลาภยังมีนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันอังคารมีอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานนะครับวันนี้การงานเยอะขึ้นนะครับใครที่รองานก็จะได้งานทำคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็อาจจะมีอาชีพที่2อาชีพสำรองเพิ่มเข้ามาด้วยหรือไม่ก็จะมีผู้ใหญ่มอบหมายงานเข้ามาเยอะเป็นพิเศษนะครับการจัดสรรการบริหารเวลาการดูแลเรื่องของการงานจึงเป็นส่วนสำคัญรวมทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะครับอย่าหักโหมจนเกินไปจนลืมดูแลสุขภาพครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น ราชินีไม้เท้านะครับในเรื่องของงานนะครับสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้ งานเยอะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับมีความเป็นผู้นำได้ด้วยสร้างงานสร้างอาชีพมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับนี่คือภาพเด่นชัดนะครับการติดต่อของความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จนะครับและก็ติดต่อผู้คนก็มีโอกาสได้รับความสำเร็จในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารเป็น2ถ้วยนะครับเริ่มต้นจากพื้นฐานคือคำว่าเข้าใจซึ่งกันและกันการติดต่อการสื่อสารการเจรจาใดๆก็ตามนะครับมีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วท่านก็จะดำเนินงานต่อไปได้ค้าขายดีขึ้นติดต่องานประสบผลสำเร็จและใครที่กำลังอยากจะเริ่มต้นความรักนะครับท่านก็มีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับความรักเริ่มต้นขึ้นได้นะครับในวันนี้ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น1เหรียญนะครับวันนี้โชคลาภดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเส้นทางการเงิน ดีมีเงินไหลเข้านะครับเปิดโอกาสดีๆของการเงินท่านก็จะมีรายรับมีรายได้เข้ามาตลอดนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้การงานเด่นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานเยอะขึ้นนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จนะครับการงานต้องจัดสรรดีๆเพราะว่างานเยอะขึ้นแต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าทำงานมากเกินไปก็อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับการเงินก็ดีขึ้นมีรายรับเปิดเส้นทางการเงินให้เงินไหลเข้าได้ดีนะครับดวงของการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นความรักเริ่มต้นจากคำว่าเข้าใจซึ่งกันและกันการติดต่อการสื่อสารปรับความเข้าใจกันได้พัฒนาเป็นความรักนะครับสำหรับท่านที่รอความรักก็จะมีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้โชคลาภดีนะครับพี่น้องชาววันอังคารมีแนวโน้มจะได้รับทรัพย์ดีขึ้นนะครับมีโอกาสดีๆของการเงินนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีดวงของกิจกรรมเยอะเป็นพิเศษการเรียนรู้การพัฒนาการอบรมขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่การสร้างบุญสร้างกุศลและก็เริ่มต้นสร้างงานสร้างเงินสร้างความรักได้ดีขึ้นนะครับจะประสบความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจทีเดียวส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือพระสังฆราชนะครับเป็นตำแหน่งของ ผู้รู้นักปราชญ์ครูบาอาจารย์กิจกรรมและก็การเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ดีสำหรับชาววันพุธนะครับท่านจะเข้า เรียนรู้ปฏิบัติตัวเองนะครับหรือไม่ก็อบรมกับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะเข้าใจปัญหาชีวิตได้เข้าใจเรื่องของอุปสรรคเกี่ยวกับการงานได้แล้วท่านก็จะเข้ามาสู่กระบวนการของการแก้ไขได้ดีขึ้นเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีขึ้นก็จะประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับและก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาบุญกุศลก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้พัฒนาตัวเองเรียนรู้แล้วก็ผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น Lover นะครับประเด็นความรักนะครับวันนี้ก็ยังมาแรงนะครับไม่ว่าท่านจะรักใครชอบใครก็อาจจะได้ทุ่มเทเพื่อคนนั้นมากเป็นพิเศษด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ท่านจะทำเพื่อความรักบางทีก็อาจจะไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนกลับคืนมาก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ไม้เท้านะครับบรรยากาศดีๆเริ่มกลับคืนมานะครับการงานก็จะเริ่มต้นได้ดีคนที่รองานก็จะมีโอกาสได้รับงานทำนะครับหรือไม่ก็มีการสานต่องานพัฒนาการงานให้เกิดความมั่นคงต่อไปรายรับรายได้ดีขึ้นการเงินหมุนเวียนเข้ามาผลประกอบการกำไรดีขึ้นนะครับและก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีความรักก็เริ่มต้นได้ดีสำหรับท่านที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น3ถ้วยบรรยากาศดีนะครับสมหวังในสิ่งที่รอคอยโชคลาภนะครับไม่ว่าจะมาจากการงานการเงินหรือว่าโชคลาภมาพร้อมกับความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นได้สำหรับพี่น้องชาววันพุธนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือส่งเสริมหรือไม่ดวงของการเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับปฏิบัติอบรมสัมมนาศึกษาแล้วก็เข้าใจชีวิตได้ดีขึ้นนะครับบุญกุศลก็จะส่งเข้ามาด้วยทำให้ท่านสามารถผ่านอุปสรรคได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีนะครับการงานการเงินความรักเริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีที่น่าพอใจ ใครที่รอคอยงานก็จะได้งานทำนะครับหรือว่ามีรายรับรายได้ดีขึ้นมีผลประกอบการมีกำไรรอคอยเงินได้เงินนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับความรักก็จะกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันและก็มีความรักที่มากมายเป็นพิเศษท่านอาจจะได้ทำเพื่อความรักอย่างมากเป็นพิเศษด้วยนะครับวันนี้โอกาสโชคลาภดีเยี่ยมนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้เป็น บรรยากาศดีๆนะครับท่านสามารถจัดการปัญหาได้นะครับแก้ไขเรื่องราวที่ไม่ดีจากอดีตได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับมีโอกาสใหม่ๆรออยู่ข้างหน้าส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ6ถ้วยนะครับ6ถ้วยคือโอกาสนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้มีโอกาสมีช่วงเวลาที่ดีๆในการที่ท่านจะสามารถจัดการปัญหาจากอดีตได้นะครับการงานที่เคยมีอุปสรรคหรือว่ามีเรื่องยุ่งยากมีงานไม่ก้าวหน้าขาดความรุ่งเรือง หรือว่าไม่มีงานทำนะครับท่านมีโอกาสดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับท่านจะได้งานใหม่แก้ไขปัญหาของการงานได้เปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับเรื่องของการเงินวันนี้รับทรัพย์นะครับเงินที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสจะได้รับนะครับการค้าขายดีขึ้นการติดต่อทำกำไรได้ดีเยี่ยมนะครับการเงินก็จะไม่ขาดมือความรักด้วยนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้จะได้คนรักกลับคืนมานะครับบรรยากาศดีๆก็จะกลับคืนมาอาจจะมีของฝากของที่ระลึกของกำนันดีควรค่าแก่ความภาคภูมิใจนะครับใครที่รอคนรักนานๆก็จะสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น8ถ้วยนะครับเหมือนกับว่า6ถ้วยยังไม่ พอใจนะครับทีนี้ก็มาดู8ถ้วยว่าท่านก้าวพ้นจากปัญหาได้นะครับปัญหาการงานนะครับมีการเปลี่ยนแปลงการงานนะครับมีการย้ายที่ทำงานมีโอกาสได้รับการงานใหม่ๆเข้ามาด้วยแก้ไขปัญหาของการงานได้จะทำงานตรงกับจริตตรงกับความพอใจของท่านได้สบายๆนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับแก้ไขปัญหาการเงินได้มีเงินไหลวนเข้ามาตลอดนะครับรับทรัพย์ก้อนใหญ่ด้วยก็โอกาสจะเกิดขึ้นนะครับความรักก็จะกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่อกหักมีคนรักเข้ามาด้วยคนที่รอคอยความรักก็จะดีขึ้นคนที่รอปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะมีโอกาสนะครับคือบรรยากาศดีขึ้นนะครับนี้เปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเป็น10ไม้เท้านะครับเดินหน้าต่อไปงานเยอะขึ้นนะครับมีการทำสัญญามีงานใหญ่งานใหม่เข้ามาตลอดนะครับในช่วงนี้นะครับมีชื่อเสียงมีความสำเร็จในหน้าที่ของการงานที่ดีมากครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับเป็น7ไม้เท้านะครับการงานดีนะครับแม้ว่าท่านจะมีโอกาสมีการแข่งขันมีการประทะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะเป็นคนได้รับผลสำเร็จนะครับก็จะผ่านอุปสรรคได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เป็นดวงของคนสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับการงานที่เคยมีอุปสรรคมีปัญหาไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้านะครับก็จะเริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีงานใหม่เข้ามาแก้ไขงานเก่าเดิมได้นะครับเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนแปลงได้และก็จะก้าวสู่อนาคตที่สดใสขึ้นบางคนย้ายงานเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเดินหน้าสู่ความสำเร็จได้การเงินก็จะได้รับเงินนะครับแก้ไขปัญหาของการเงินได้เงินที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสนะครับรวมทั้งเงินรับเงินแบบฟลุกๆก็จะเกิดขึ้นนะครับประเด็นความรักนะครับความเข้าใจหรือว่าปัญหาที่เคยขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้เคลียร์ได้นะครับผ่านอุปสรรคได้รอคอยคนรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆก็จะกลับคืนมาปรับความเข้าใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะครับเดินหน้าต่อไปนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีการงานที่เด่นขึ้นมีการเงินที่ดีขึ้นรับงานใหม่สำคัญสำคัญแม้ว่างานจะมีการแข่งขันกันค่อนข้างจะมากแต่ว่าโอกาสท่านจะได้รับความสำเร็จก็มีมากนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ปัญหาเยอะนะครับต้องใจคอหนักแน่นใจเย็นๆนะครับแล้วก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น4เหรียญนะครับวันนี้จัดสรรการเงินด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับเป็นแนวทางนะครับวันนี้รับเงินได้เงินมาก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าท่านจะมีการวางแผนจัดการบริหารเพื่อที่จะรู้ค่าของการเงินนะครับแนวทางชีวิตอยู่ที่การดูแลจัดสรรนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 2นะครับเป็น4ดาบนะครับนี่ก็เรื่องของการอดทนการรอคอยการฟื้นฟูค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับต้องระมัดระวังต้องใจเย็นๆการงานโครงการงานทั้งหลายทั้งปวงการเงินที่ดูแลอยู่รอคอยเงินก็ต้องใจเย็นๆอดทนนะครับรวมทั้งการฟื้นฟูสุขภาพก็เฝ้าระมัดระวังดูแลสุขภาพนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น10ดาบนี่ต้องระวังนะครับระวังมากๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับชาววันศุกร์นะครับไม่ว่าจะรูปแบบไหนอย่างไรเราไม่ควรที่จะเกิดดีกว่านะครับถ้าใครเจอปัญหาสุขภาพก็จะทำให้กระทบต่อด้านอื่นๆค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น9ดาบนะครับมีเรื่องกังวลมีเรื่องความเครียดด้วยอาจจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นดำเนินชีวิตด้วยสติไม่ประมาทค่อยเป็นค่อยไประมัดระวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนควรที่จะระมัดระวังมีความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามศึกษาเรียนรู้อดทนพัฒนาและก็อย่าใจร้อนนะครับการเงินวันนี้ต้องบริหารด้วยความระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับสุขภาพต้องระวังนะครับรวมทั้งอาจจะมีปัญหาต้องทำให้เกิดความหวาดกลัวความวิตกความกังวลความเครียดนะครับแนวทางชีวิตของท่านคือมีสติไม่ประมาทสร้างบุญสร้างกุศลนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ ชาววันเสาร์จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้ก็ยังต้องระวังนะครับปัญหาเยอะนะครับความขัดแย้งการกระทบกระทั่งการทะเลาะวิวาทมีนะครับรวมทั้งสุขภาพด้วยรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์เป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7ดาบนะครับ7ดาบคือความขัดแย้งจากคนนะครับท่านอาจจะมีปัญหาได้ง่ายๆนะครับคนบางคนที่เข้ามาวงจรชีวิตของท่านนะครับมาพร้อมกับอุปสรรคมาพร้อมกับเรื่องยุ่งๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความเห็นการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งเกิดการเสียทรัพย์เกิดความเสียหายตรงนั้นตรงนี้ตลอดก็ต้องระวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น5ไม้เท้านะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับขัดแย้งกันบ่อยทะเลาะวิวาทกันง่ายนะครับไม่พอใจซึ่งกันและกันก็เกิดอะไรได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากเป็นแนวทางวันนี้ใจเย็นๆนะครับมีเหตุมีผลไม่ว่าจะติดต่องานทำงานร่วมกับใครก็ตามก็ขอให้ชัดเจนมีเหตุมีผลใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น7เหรียญนะครับวันนี้ระมัดระวังบริหารการเงินด้วยความรอบคอบนะครับจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภหรือว่าข้อคิดสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นเดทนะครับเป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับสุขภาพก็ฝากกันเป็นแนวทางอีกครั้งหนึ่งนะครับระมัดระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงคนที่ยังมีอุปสรรคหลายด้านนะครับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทคนบางคนก็อาจจะมาสร้างปัญหาสร้างความเสียหายให้กับท่านนะครับรวมทั้งบริหารการเงินด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายก็ยังเยอะนะครับปัญหาสุขภาพก็ยังมีวันนี้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสตินะครับระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตโชคลาภนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงบอกเล่าสู่การฟังในแนวทางกว้างๆนะครับไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสำเร็จสมหวังรุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ